จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เอาอันนี้ทำไมไม่เดิน สองเมนูนะคะ น้องนิว น้องนิว มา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  น้องมัตซีก็ยังอยู่นะคะ น้องนิวก็ยังอยู่ คุณพรพร กินเสีย <laughs> อุ้ยเขากำลังแซวกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเขากำลังแซวกัน ไปเราไปดูกันเลยพี่ๆเพื่อนๆไปดูกัน เดี๋ยวพี่ศรีจะผัดให้ดูนะคะว่าเมนูนี้นะคะ ทานกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยนะคะ เปิดเตากันเลย เป็นเมนูง่ายๆ แก๊สเป็นใจ แก๊สเป็นใจนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆสองเมนูในเวลาอันสั้นนะคะ นี่ ใส่น้ำมันลงไปแบบนี้เลย น้ำมันขอเยอะหน่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ โอ้ย พี่ศรีมีเพื่อนอยู่แม่ฮ่องสอนเขาทำอะไรเขาก็ใส่น้ำมันจวบจวบจวบแต่พี่ศรีใช้น้ำมันพืชนะคะ นี่ค่ะ ใช้น้ำมันองุ่นนะคะ น้ำมันถั่วเหลืององุ่นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเราก็จะเตรียมน้ำปลา เตรียมผงชูรสนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่น้ำมันเราเริ่มร้อนแล้ว พี่ๆเพื่อนๆเตรียมพร้อม นี่ใส่ไปเลย นี่ใส่ไปผักชีลาวบ้านพี่ศรีนะคะ เก็บมาในบ้านนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆผัดแบบนี้เลยนะคะ หอมๆแล้วใส่ผักชีลาวลงไปเลยว้าแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนนี่ พี่ศรีไม่เคยกินนะคะ ไปเคยกินตอนเจอเพื่อนนี่แหละค่ะ เจอเพื่อนที่อยู่แม่ฮ่องสอนนะคะ ผัดให้กิน เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะผัดผักชีน้ำปลาให้กิน ให้อยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาจะทำให้กินเขาบอก เราก็บอกว่าเออเกิดมายังไม่เคยกินเขาบอกเดี๋ยวจะผัดให้ดู นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะรำลึกถึงเพื่อนที่อยู่แม่ฮ่องสอนด้วยกันมานะคะ ที่ไปรู้จักกันที่แม่ฮ่องสอนนะคะ เมนูนี้นะคะ เพื่อนเอามาทำทานแล้ว นี่ นี่พี่ๆเพื่อนๆผัดแบบนี้เลย แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป นี่ค่ะ เหมือนกะหล่ำผัดน้ำปลาเลยนะคะ พี่เพื่อนๆทำสูตรเดียวกันเลย บางคนบอกมันกินได้เหรอ เมื่อก่อนพี่ศรีก็บอกว่ามันกินได้เหรอนั่นแหละ พี่ๆเพื่อนๆปรากฏว่ามันกินได้จริง ๆ แล้วมันก็อร่อยด้วย พี่ศรีทำทานหลายครั้งแล้วตั้งแต่ปลูกผักชีลาวมาเอง แต่ผักชีลาวพี่ศรีก็ไม่กล้าจะทำกินนะคะ นี่ นี่พี่ๆเพื่อนๆก้านก็จะกรอบนะคะ ก้านก็จะกรอบ นี่ บางคนก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ แต่พี่ศรีไม่ใส่น้ำมันหอย นี่ผัดแค่นี้โจ๊ะเจ๊โจ๊ะเจ๊แค่นี้ เป็นอันใช้ได้นะคะ พี่ๆเพื่อน นี่คือผักชีลาวผัดน้ำปลานะคะแป๊บจบเลยเอาไว้กินกับน้ำพริกกะปินะคะ พี่ๆเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คุณยายจ๋าคุณยายจ๋านี่ ใครที่ไม่มีผักชีลาวนะคะ มาบ้านพี่ศรีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่เห็นไหมสิ่งไหนที่เพื่อนเราเพื่อนต่างจังหวัดเคยทำให้เรากินนะคะ พอมาอยู่บ้านผักพี่ศรีปลูกเองนะคะ พี่ศรีก็จะซึมซับแล้วก็เอามาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ ครั้งหนึ่งเพื่อนเคยผัดให้พี่ศรีทานอร่อยมาก ผักชีลาวผัดน้ำปลาแสนอร่อยใครที่ทำไม่เป็นนะคะ มาทำแบบพี่ศรีได้นะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เก็บผักชีมาล้างน้ำให้สะอาด ทุบกระเทียม แล้วก็เอาไปผัดให้หอมๆเหมือนกะหล่ำผัดน้ำปลานะคะทำแบบเดียวกันเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆเมนูนี้นะคะ ใช้ได้นะคะ พี่เพื่อนๆทานได้จริงนะคะ อร่อยด้วยทานร้อนๆอร่อยมาก ทานกับน้ำพริกกะปินี่สุดยอดเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆหรือว่าจะทานเปล่าๆกับข้าวสวยก็อร่อยนะคะ ใครที่ทำไม่เป็นอยากทำเป็นมาดูบ้านพี่ศรีได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่คือผักชีลาวผัดน้ำปลานะคะ